สวัสดีค่ะ <laughs> เออ สวัสดีค่ะ วิวสวยเนาะวันนี้ วันนี้อากาศดีดีเห็นบ่เบิ่งแดด เบิ่งแดดเป็นธรรมชาติมากเลย เดี๋ยวสิให้มาเบิ่งอันบรรยากาศอยู่อั่นอยู่หน้าวัดเนาะค่ะนี่ อากาศดีดีค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งแป๊บนึงเห็นบ่อ่ามื้อนี้พาเด็กน้อยพาเด็กน้อยมา มาเที่ยว นี่ เออ อากาศดีดีพี่น้องเห็นนะเบิ่งวิวแบบอื้อหือสุดยอดพระเจ้าเลยเห็นว่าโอ้โหจับจับตอนนี้อยู่เอ่อประมาณ ประมาณน่าจะประมาณสามโมงแลงนะคะ อืมนั่นแหละเดี๋ยวแดดแป๊บหนึ่งเนาะ ประมาณสามโมงแลงเนาะค่ะนี่ บรรยากาศสามโมงแลงตอนนี้ก็มันก็คือ แต่มันก็ยังเย็นเนาะว่างหันคือจั่งฝนสิตกเนี่ยเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้คือแบบว่าต้นไม้ต้นไร่มันกำลังจะขึ้นเห็นปะต้นไม้มันกำลังต้นไม้มันกำลังสิอั่นงามงามนะคะเห็นปะแล้วก็สวนบรรยากาศสวนเขากำลังเฮ็ดค่ะ สวนเขากำลังอั่นอั่นจัดสวยงามมากเลยเห็นไหมดอกไม้กำลังออกดอกทิวลิป เห็นไหมใบไม้กำลังขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่บริเวณนั่น wat phra dhammakaya korsør lystskov เด้อค่ะเนี่ยเห็นไหมหลังหน้าวัด อันนี้ wat phra dhammakaya korsør lystskov ผู้ใดจะมาอั่นถวายเพลผู้ใดจะมาอั่นอั่นถวายสังฆทานผู้ใดสิมาอั่นอั่นนั่งสมาธิทุกวันเสาร์อาทิตย์ ทุกวันเสาร์อาทิตย์บ่ายสองถึงบ่ายสามก็มาเด้อค่ะเนี่ยประมาณเนี่ย เห็นไหมอันนี้คือคือลานถ้ำที่ว่าอันลิโก้เขามาสร้างไว้เนาะเขาก็มีบุญได้มาเฮ็ดอันลานถ้ำไว้ให้พวกเราได้มาอั่นเฮ็ดบุญกันจั่งซี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอั่นบรรยากาศนอกวัดเด้อนี่ อันนี้คือ อันนี้คือข้างหน้าวัดเห็นบ่ดอกไม้ที่ว่า ที่ว่าป้าป้าเพิ่นพากันมาอั่นที่พาที่พาเพิ่นพากันมาปลูกไว้เนาะดอกทิวลิป เออนั่นล่ะดอกธงชาติธงชาติเดนมาร์กเอาบ่มีธงชาติ <laughs> โอ๊ยว่าแม่นมีธงชาติเออนั่นน่ะเดี๋ยวมาให้เบิ่งตรงนี้เห็นบ่เราลงไปตรงนี้เราก็ลงไปอั่นถนนเลยจั่งซี้นะวัดเราน่ะติดติดถนนใหญ่เด้อค่ะ แล้วก็ติด อ่า ติดแม่น้ำฝั่งพู้นพร้อมเห็นบ่อันนี้คือถนนเห็นบ่ย่างลงไปก็เป็นถนนค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ ถนน นี่ย่างลงไปก็เป็นถนนเห็นไหมรถแล่นนั่นแหละค่ะ หมด นั่นแหละค่ะ ตรงนี้ก็เอ่อเห็นบ่วัดมันเป็นสัปปายะนะ มันมีแบบว่าหม้องนั่งสมาธิ แต่ว่ารถรถแล่นไปแล่นมาเราเราบ่ต้องไปสนใจเนาะ อันนี้คือเป็นหน้าวัดเด้อค่ะนี่ wat phra dhammakaya korsør lystskov อยู่อั่น ผู้ผู้ใดสิมาวัดก็ inbox มาได้เด้อค่ะเดี๋ยวสิแนะนำทางเส้นทางให้มาวางใดเด้อค่ะเด้อเนี่ย ข่อยก็มาถวายเพลทุกวันอังคารล่ะค่ะผู้ใดสิมาก็ตามมาเลยค่ะ นี่เห็นนะ บรรยากาศงามเนาะสวยเออนั่นล่ะ นั่นล่ะคลิปนี้ก็แม่นแนะนำจั่งซี้ล่ะค่ะนี่คือบรรยากาศเอ่อ บรรยากาศอยู่หน้าวัดอยู่เดนมาร์กเนาะแต่ว่าบ่ได้เข้าในเมืองอยู่เอ่อมันมันสิอยู่ในป่าอ่า เดี๋ยวเด้อตรงตรงนี้ออกไปมันติดถนนแม่นบ่ ตรงนี้มันติดถนนข้ามไปฝั่งพู้นเป็นแม่น้ำเออนั่นล่ะก็เลยไปทางพู้นไปจั่งใดบ่บ่รู้จักบ่เคยไป แล้วมาทางนี้ ตรงนี้เป็นวัดแม่นบ่ ข้ามวัดไปอีกเป็นป่าแปดร้อยไร่แปดร้อยไร่นี่ก็เป็นของพวกเรานั่นล่ะ พวกเราไปย่างเล่นได้จั่งซี้นะเออ แล้วก็ทะลุแปดร้อยไร่ไปอีกก็เป็นอั่นน้ำทะเลน่ะค่ะผู้ใดสิไปเล่นน้ำทะเลก็ไปตรงนั้นจั่งซี้นะเออนั่นล่ะ นี่เวลาอั่นเดือนเดือนมิถุนา เดือนมิถุนาวันที่ยี่สิบแปดมิถุนาเด้อค่ะมีอั่นจัดปฏิบัติธรรมของโครงการเอ่อ โครงการดอกไม้บานน่ะผู้ใดสิมาก็มาเด้อค่ะอั่นหมู่ที่ว่าอยู่เอ่อสวิตเซอร์แลนด์เขาก็สิมาคนหนึ่งซี้นะเออ มานั่งห้ามื้อ เห็นไหม สถานที่เป็นสัปปายะมากเลยเขากำลังแบบว่าวันที่เดี๋ยวเด้อค่ะวันที่สิบแปดวันที่สิบแปดเอ่อ วันวันที่สิบแปด เดือนนี้คือหยังเดือนหยังฮึ เดือนเดือนมายเนาะเดือนเดือนพฤศจิกาน่ะค่ะ สิมีบวชพระเออบวชพระถ้าเอ่ออยู่ ก็เชื่อบวชพระเอ่อ คนแดนเจ็ดคนน่ะค่ะเออนั่นล่ะผู้ใดสิมาก็ก็มาเด้อค่ะมี full moon เพิ่นสิจัดตรงนี้แหละตรงลานธรรมนี่เห็นบ่เนี่ยตรงบริเวณลานธรรมนี่เพิ่นสิจัด full moon เนาะนั่งสมาธิแล้วก็จุดโคมลอยจั่งซี้แหม อืมบูชาพระพุทธเจ้าเนาะ นี่เห็นบ่สถานที่สัปปายะนะ นั่งสมาธิเวลาเราไปนั่งสมาธิเราก็บ่ค่อยได้ยินเสียงรถดอก ถึงถึงได้ยินเสียงรถนั่งไปเราก็บ่ได้สนใจอิหยังซี้นะเออนั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งหน้าวัดเนาะ แป๊บหนึ่งค่ะ หน้าวัดอยู่ตรงนี้เด้อ นี่เห็นนะ ตอนนี้แดดดีดีพี่น้องเห็นนะ อันอันอันนี้ล่ะหน้าวัดถูกแล้วอันนั้นคือหลังวัดคือเป็นบริเวณที่ว่าอั่น อ่า เอิ้นอิหยังล่ะ ที่ว่าคนคนเขามาวัดเขาก็มาจอดรถตรงนั้นจั่งซี้นะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแป๊บหนึ่งเด้อ นั่นเห็นบ่ได้ยินเสียงนกบ่เออบรรยากาศดีมาก เห็นบ่นกเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าวอยู่ นั่นล่ะค่ะอันนี้ก็คือเป็นถนน ถนนที่ว่าเข้ามาวัดน่ะค่ะเห็นนะ อืม เนี่ยเป็นเส้นถนนเข้าทางนี้ก็ได้เข้าทางพู้นก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นบริเวณหน้าวัดเนาะ นี่ ทิ้งขยะ นี่เป็นบริเวณหน้าวัด นี่ถนนมาอีกข้างหนึ่ง นั่นล่ะค่ะ บรรยากาศ ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้ง เสียงนกงามงามตัว เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งฝั่งพุ่นเนาะ บรรยากาศ นี่เห็นปะ นี่พี่น้องทางนี่ เห็นเส้นทางนี่บ่ เห็นเส้นทางนี่บ่ ย่างไปทะลุนี่ก็แปดร้อยไร่ เป็น โอ้ย ข่อยกางสิบ่แม่นหยังเด้อข่อยหนักข่อยถือกล้องว่าหั่น นั่นล่ะ อันนี้คือคือเห็นบ่เข้าไปข้างหลังนี่คือจะเป็นสถานที่ อ่า เก็บเห็ด ก็แม่น อิหยังล่ะ อัน น้ำทะเลจั่งซี้นะป่าแปดร้อยไร่ ผู้ใดเห็นไก่บ่ ไก่ค่ะไก่นี่ นี่ไก่ รถมา รถมอไซค์ นั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นเอ่อ สิเป็นหน้าวัดบ่มันก็บ่แม่นเนาะบ่มีป้ายชื่อแต่ว่ามันก็เป็นอั่นทางเข้าวัดจั่งซี้นะนี่แหละตรงนี้ค่ะ นี่เด้อค่ะผู้ใดสิมาเฮ็ดบุญก็มาตรงนี้ค่ะ วัดธรรมตะ wat phra dhammakaya korsør lystskov มันเป็นจุดสถานที่แบบว่าให้อ่า อ่าเฮ็ดขึ้นมาแบบว่าเพื่อให้ประเทศเดนมาร์กสว่างไสวจั่งซี้นะค่ะ แล้วก็ไอ้ นี่ค่ะ มีโครงการเอ่อ meditation เนาะนี่ เห็นบ่ meditation welcome welcome medit medit meditation kursus lørdag and søndag สิบสี่ถึงสิบห้านาฬิกานี่ค่ะ นี่ค่ะ มีโบรชัวร์ให้พร้อมเรียบร้อย เห็นบ่เป็นหยังข้อยถึงบอกว่าอั่นอันสถานที่มันสัปปายะติเพราะว่า เห็นบ่นี่รูปดอกไม้เนี่ยบ่แม่นบ่แม่นภาพกราฟิกเด้อค่ะ เนี่ยป่าที่ว่าข้อยชี้ให้เบิ่งว่าหั้นข้างหลังน่ะค่ะ ดอกไม้ดอกกระเทียมอีหลีเดะนี่ ต้นกระเทียมเด้อนี่ค่ะ นั่นล่ะ ค่ะเนาะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะค่ะพาทัวร์วัดห้องน้ำนี่ ตรงนี้ เห็นบ่ตรงนี้คือพี่อ๋อยเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดไว้เนาะนี่ วอลเปเปอร์อันนี้เป็นห้องน้ำเด้อค่ะนี่ เข้ามา อันนี้ก็เป็นห้องซักผ้าเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องครัวเวลาข้อยมาเฮ็ดกับข้าวก็มาเฮ็ดอยู่นี่จั่งซี้นะค่ะ นี่ห้องครัวค่ะ ห้องครัวเราเออ นั่นล่ะ อันนี้ก็เป็นหม้องหม้องแขวนเสื้อเนาะเพิ่นเฮ็ดขึ้นไว้ใหม่จั่งซี้นะคะเออ นั่นล่ะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์เนาะค่ะเนี่ยเห็นนะ ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์เวลาเรามีกิจกรรมงานบุญงานหยังจั่งซี้เพิ่นก็จัดโบสถ์ตรงนี้โบสถ์นี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอหยังได้เบิด อันนี้ก็เป็น จุดอัน อันนี้เนาะค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นห้องทานข้าวเห็นบ่ ห้องทานอาหารห้องรับประทานอาหาร ห้องนี้ก็เป็นโซฟานั่งรับแขก หม้องนี้ก็เป็นหอฉันคุณยายเห็นไหม เนี่ยหอฉันคุณยายเวลาเพิ่นมาฉันข้าวเพิ่นก็ฉันอยู่ตรงนี้เด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องหลวงปู่ สุดยอดเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นห้องหลวงปู่เห็นไหม เวลาผู้ใดมานั่งปฏิบัติธรรมก็มานั่งตรงนี้ <laughs> อันนั้นก็เป็นเด็กน้อย
Så nu bare skyder han skyder alting.
นั่นก็เป็นเด็กน้อยแอฟฝากกับอัน
Ja.
กับผู้ใดเปียก เออนั่นแหละ <laughs> เออนั่นแหละเอาซีให้ให้หน่อย ซีบายบายหน่อย ซีบายบายเอลสาม เอาคือย่านกล่องกันโอ้ย เอา นั่นแหละมันบ่มีผู้ใดเว้ากับเฮาบ่เป็นหยังค่ะ นั่นล่ะคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดสับตะไคร้ให้นำเด้อค่ะ